แม่ค้าแม่ค้าอยากได้หมูสไลด์แบบร้านชาบู ได้เลยจัดไปแบบสวยๆ วันนี้รับกี่โลดีจ๊ะ เคยสงสัยกันไหม ไปนั่งกินร้านชาบูหมูกระทะสเต็กปิ้งย่างเนาะหมูสไลด์แบบสวยๆ เขาทำยังไงเขาทำมาจากไหนนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้ค่ะ การมากับเครื่องสไลด์เนื้ออัตโนมัติแบรนด์ SGE รับรองค่ะ ลดต้นทุนเพิ่มกำไร ประหยัดเรื่องเวลา ประหยัดเรื่องแรงงาน ลงทุนครั้งเดียว เพิ่มกำไรกันแบบยาวๆ ไม่ว่าเนื้อจะก้อนใหญ่และแข็งขนาดไหน เราก็ไม่หวั่น ด้วยแรงสไลด์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ถึกทน ตัวเครื่องและใบมีดทำจากสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ปลอดภัยกับอาหาร สไลด์ไว สี่สิบสอง ชิ้นต่อนาที และที่สำคัญทางแบรนด์ SGE ไทย เขารับประกัน หนึ่ง ปี พร้อมอะไหล่สำรอง หากท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวการจะแปะลิงก์รายละเอียดไว้ใต้คลิปจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำหมูสไลด์แบบสวยๆ ด้วยเครื่องตัวนี้กันค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ดึงสลัก ยกที่ดันเนื้อ เอาเนื้อวาง ปล่อยที่ดันเนื้อ ผลักตัวล็อก หมุนสลัก ปรับขนาด อันนี้สามารถปรับระดับได้ ศูนย์ถึงสิบแปด มิล การจะปรับมาที่ประมาณ หนึ่ง มิลครึ่ง ถึง สอง มิล เปิดสไลด์ เปิดใบมีด เครื่องก็จะทำงานแบบนี้นะคะ เสียงก็จะไม่ดังนะ นี่เลยค่ะ ด้วยความที่เป็นระบบอัตโนมัติ เขาก็จะทำงานของเขา แบบที่เราไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรเลยนี่ค่ะ เสียงจะไม่ดัง เสียงจะเงียบ ข้างบ้านไม่ตกใจแน่นอน เนื้อก็จะสไลด์ออกมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะอันนี้ก็จะใช้เนื้อสันกลางสไลด์นะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้การปรับระดับขนาดอยู่ที่ สอง มิลนะ เขาจะไม่หนาไม่บางจนเกินไป ขนาดเท่ากันทุกชิ้น เราจะได้เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะ ถ้าตามร้านเขียงหมูเราก็สามารถจัดลงแพ็คใส่แพ็กเกจขายได้เลยจ้า นี่ค่ะ พอเวลาเขาสไลด์ออกมา เนื้อมันก็จะงองออยู่แบบนี้นะ เนื้อมันจะไม่ตรง เราก็แค่เพียงยืดเขาออกแบบนี้นะคะ เขาก็จะยืดได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จัดลงใส่แพ็กเกจสวยๆ พร้อมขายเพิ่มกำไรได้แล้วจ้า เห็นไหม เครื่องใหญ่ๆโตๆ แค่นี้ทำงานคนเดียวก็เอาอยู่จ้า เห็นไหม ผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อยอย่างเราๆก็สามารถทำได้นะคะ นี่เลยค่ะ ฝอยๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่เราก็จะได้กะหล่ำปีฝอยสวยๆ แบบนี้ กะหล่ำปลีม่วงฝอยแบบสวยๆ ค่ะ มันฝรั่งสไลด์ นี่เลย หนาบางเท่ากันทุกชิ้น แครอทแผ่น สวยๆจ้า เครื่องสไลด์เนื้ออัตโนมัติแบรนด์ SGE ตอบโจทย์เพิ่มกำไรให้กับเจ้าของร้าน และตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นชาบู หมูกระทะ สเต็ก ปิ้งย่าง ขนมปัง ผักและผลไม้ และที่สำคัญทางแบรนด์ SGE ไทย เขารับประกัน หนึ่ง ปี พร้อมอะไหล่สำรอง หากท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวกานต์จะแปะลิงก์รายละเอียดไว้ใต้คลิปจ้า